ครับหลังจากกินข้าวกลางวันนะก็มาตีกระพงกันต่อ ไอ้เหี้ยกูไปเบรกมันไหลวะ โอ๊ยขอบสาย โตอยู่นะ โอ้โห อยู่สาย วิกวิกวิก ครับ เข้าใต้ขางเลยนะครับใช้ปลั๊กตีนะ ตัวนี้นะ โอ้ยดูดิ กระพงนะครับ ตัวนี้ใช้ กระดี่ตัวเล็กนะ
กระดี่นะกล่องนะครับ
มันต้องหวานหน่อยหนึ่ง
กระดี่นะกล่องนะครับขึ้นมาสนใจสั่งซื้อได้
ไม่ทำครับทำใช้คนเดียวครับ เฮียทำไมเกี่ยวที่ไหนวะ
นะผมโดนแล้วนะ
โดนแล้วจ้า
คุยโทรศัพท์อยู่ยังไม่ทันคอเลย ปลาจริงเฉยเลย ตัวผมมาไปพันสายเขาใช่ไหมก็เหมือนสายมันวิ่งอะปลาเนี่ย
<laughs>
อย่างนี้โทรไปไม่รับอ่ะดิ ไม่รู้เกี่ยวท้องหรือเปล่าไม่รู้
ถึงว่าว่าเกี่ยวตามท้องนั่นแหละ มีเกี่ยวที่ไหนว่าคุยโทรศัพท์อยู่ ขอดูหน้าหน่อยโอ้โหไอ้สัส เจ็ดโดเกี่ยวเงี้ยงเกี่ยวคีบหลังเลยวะ ขอโทษเข้าปากว่ะ ขอโทษว่ะอาร์ตเต็มปากเลยว่ะ <laughs>
โอ้พี่ไม่ได้ปลาตัวผมวิ่งไปพันสายพี่เหรอผมไม่ได้ปลาหรอก
จริงป่ะนะ
คุยโทรศัพท์เสร็จปุ๊บโอ้ผมพันสายกูอีกแล้วพอวัดปุ๊บอ้าวปลานี่หว่านี่ไปดูในกล้องได้เลย
เอ้ยกล้องเพิ่งเปิด อ่ะบาสอย่าเพิ่งตีสิหนูก็รู้อยู่ แหมเอาลูกตีเหยื่อเลยได้สัตว์เลยบ้ามาถึงตีเหยื่อ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
อ่ะ
ก้มได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวก้มเลย
โอ้กูจะไปก้มกูตกน้ำแล้ว
ของผมใหญ่กว่า
โอ้ย
เฮ้ยกูโดนปูหนีบ โถอาร์ตหนุนกับลูกป่า
ปลาผมไม่โคตรฟิตอ่ะ
สลิงยกได้เลยมั้งเนี่ย
ยกได้เลย
ระวังเบ็ดง้างระวัง
ระวังระวังเป็นง้างระวัง ยกก็หลุดเป็นง้างครีมนี่ไปที่ฟ้า
นอนไปเลยพี่
เดี๋ยวให้ยิ้มให้ให้พวกนั้นเช่าก็ดีดีกว่าเว้ย
จะหลุดแล้ว
<laughs> บอกมีก็ดีเช่าไว้สัก
อุ้ย
ขึ้นหมดแล้ว
มือ พอที สลิง
ครับกัดก็ดีจิ๋วนะตัวเริ่มเลยป๋า